สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม 1N2 Game กับเกม Samkok Reborn 3D นะครับ เรามาอยู่ใน EP ที่ 6 แล้ว ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเรื่อง trick ของหอคอยปีศาจนะครับผม ก็คือมาบอกว่ามันจะได้อะไรทำยังไง แล้วมี trick ยังไงถึงจะผ่านไปได้ไกลสำหรับสายฟรีและสายเติมเงินเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยนะครับผม หัวข้อที่1นะครับหอคอยเนี่ยได้อะไรมั่งเวลาเราลงหอคอยเนี่ยผมต้องแนะนำเลยนะครับสำหรับเพื่อนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับหอคอยเราลงเนี่ยทุกๆ ครั้งที่ผ่านด่านเนี่ยเราจะได้ของรางวัลแน่นอนครับแต่ละด่านจะได้ไม่เหมือนกันมันจะขึ้นบอกอยู่แล้วนะครับเนี่ยรางวัลผ่านด่านตรงขวามือบนนะครับเพื่อนๆสามารถดูได้เลยผ่านด่านแล้วได้รับเลย ตัวที่2เนี่ยรางวัลสะสมเวลาของ AI นะครับจะได้อะไรเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีบอกอยู่เนี่ยติ๊กตรงเครื่องหมายตกใจขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นบอกเลยว่าถ้าคุณออนไลน์ไปเนี่ยมันมีโอกาสสุ่มได้อะไรมั่งมันจะขึ้นบอกหมดเลยนะครับในส่วนที่3นะครับสำหรับสายเติมเงินนะครับก็คือรางวัลของกิจกรรมเนี่ยครับ เนี่ยฮะ ซื้อตรงลงทุนเติบโตนะครับมันจะมีเปิดหอคอยปีศาจให้ผ่านชั้นได้ตามกำหนดเนี่ยจะได้รับทองค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับสำหรับสายเติมเนี่ยผมว่าไม่ควรพลาด อ่ะ มันมีทริคอย่างหนึ่งสำหรับการรีหอคอยปีศาจผมแนะนำว่าสำหรับคนที่จะรีที่เขียนว่าเร่งความเร็วเนี่ยให้คุณขึ้นสมมติว่าวันนี้คุณขึ้นมาตันแล้วเนี่ยไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยผมให้กดเร่งเลยเนี่ยเดี๋ยวผมเร่งให้ดูเลย เนี่ยมันก็จะได้ของเนี่ยที่เป็นคลาสสูงเลย เนี่ยครับ เห็นป่ะครับเนี่ยมันจะได้ของที่คลาสสูง แต่ถ้าเราตื่นเช้ามาแล้วเราเร่งยังไม่ได้เล่นหอคอยยังไม่ตันอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบได้ของคลาสต่ำๆตอนที่เราเล่นยังชั้นยังไม่สูงมากแต่ถ้าเรามีโอกาสแบบวันนี้อยู่คลาส100แล้วเราสามารถเล่นเก็บได้วันนี้อีกขึ้นคลาส160อย่างเงี้ยคุณก็สามารถรับคลาส ของคลาส160ได้เลยอ่ะคือมันค่อนข้างที่จะดีผมแนะนำให้ทำก่อนวันที่เราจะนอนก่อนที่มันจะรีเวลาสุ่มอะครับผม เนี่ยก็คือเป็น trick เล็กๆน้อยๆเอามาฝากบางคนน้องๆเนี่ยแบบมาเจอปั๊บเนี่ยเห็น quest มันขึ้นหรือว่าเห็นมันทำได้เนี่ยก็กดรีอย่างเดียวเลยผมเจอเยอะอย่างเงี้ยครับก็เลยแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีรอไว้ให้มันใกล้ถึงเวลาแล้วกดรีที่เราไปต่อไม่ได้แล้วดีกว่าจะได้ของดีกว่านั้นเยอะอ่ะ มาถึงหัวข้อใหญ่ที่2นะครับผม ไต่ rank แบบไหนถึงจะไปได้ไกล แน่นอนครับผมบอกเลยไม่ต้องสนใจว่าตัวละครเป็นก๊กไหนอะไรยังไง เน้นที่ดาวพลังช่วงแรกๆนะครับ คุณเน้นที่ดาวพลังเอามาจัดทีมลงมี tank มี support ซึ่งไต่หอคอยตัวนี้ก็คือว่าคุณสามารถยืนนานมี damage ปิดตัวละครของ bot AI ได้หมดเนี่ยคุณก็สามารถผ่านได้แล้ว ซึ่งผมอะใช้ trick ง่ายๆก็คือแบบ หาตัวล้วงหลังสักตัวหนึ่งหาตัว heal มาให้เต็ม full แล้วก็ตัวแท้ง ก็สามารถเก็บบอทได้เยอะแล้ว แล้วถามว่า เอ้ย หนูไม่มีแนวทางเลย สำหรับคนที่ไม่มีแนวทางเนี่ย มันมีตรง รายงานด่านเนี่ยครับผมสามารถเข้ามาดูคนก่อนหน้าที่เราผ่านเขาผ่านแล้วมาดูแนวทางเขาเล่นไว้สำหรับสายฟรีเนี่ยมาดูแนวทางเขาก็ได้ แล้วก็ค่อยจัดทีมตามเขา แต่ถ้าไม่มีตัวละครตามเขาก็ดูว่าเฮ้ยเขาใช้แท้งกี่ตัว ใช้ตัวเวทกี่ตัว ใช้ assassin ไหมใช้ตัว heal ไหมก็สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับผม สามารถเป็นแนวทางเป็น guideline ได้ง่าย ๆ เลย ให้เพื่อนๆอ่ะเข้ามาดูหน่อย หรือมาดู replay ก็ได้ดู replay การเล่นของเขาว่าตัวไหนสร้าง damage สูงสุดนะครับผม นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยผ่านได้ไกลมากขึ้นนะครับผม อีกส่วนสำคัญบางคนแพ้ครั้งหนึ่งสองครั้ง ท้อแต่ผมไม่แนะนำให้ท้อนะครับ คือทุกครั้งที่แพ้คุณลองเปลี่ยนสับเปลี่ยนตำแหน่งว่ายืนตัวไหนจะอยู่ได้นานลองสับเปลี่ยนตำแหน่งดูก่อน ว่ามันจะสามารถทำให้เราชนะมีโอกาสชนะได้ไหม บางทีตัวไหนเป็นตัว damage ไม่ควรให้ตายก่อนคุณก็ต้องหลบเลี่ยงให้ได้ ตัว heal มันไม่มีโอกาสได้ heal ก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งการยืน ยืนในตำแหน่งที่เหมาะสม บางตัวละครก็ต้องทำให้มันเอื้อกันนะครับผมแล้วก็อัพตัวละครมาลง rank จะทำให้คุณไปไกลมากขึ้น อย่างผมเนี่ยพลังแค่ 20 ล้านกว่าๆแต่ผมสามารถตีบอท36 ล้านสบายๆอ่ะขึ้นมาจนถึง rank ขนาดนี้ได้จนมาตันถึงขนาดนี้ก็แปลว่ามันมี trick ที่สามารถสับเปลี่ยนตำแหน่ง จนถึงขั้นว่ามันแพ้เรื่องพลังจริงๆอ่ะแล้วคุณค่อยแบบไปอัพพลังแล้วค่อยมาตีต่อนะครับผม เดี๋ยวมาเสริมอีกนิดนึง หินสีเขียวที่เป็นหินเนี่ยครับ หินสีเขียวเอาไปทำอะไรได้มั่งเนี่ยเรามาดูตรงร้านค้า หินสีเขียวเนี่ยสามารถเอามาแลกซื้อของ ถามว่าในร้านค้าผมแนะนำให้ซื้ออะไรเป็นอย่างแรก แน่นอนครับ เหรียญตัวนี้ครับ เหรียญตัวนี้ถ้าคุณสามารถซื้อได้ ผมแนะนำให้ซื้อไว้เลย มันเป็นเหรียญเอาไปทำอะไร เดี๋ยวไปดู แล้วในส่วนที่ 2 ถ้าคุณยังไม่มีอะไรในนี้คุณสามารถซื้อได้ แต่ผมแนะนำให้ซื้อเหรียญตัวนั้นสำคัญที่สุด แล้วก็ดองไว้ซื้อชุดหรือซื้อประดับ ผมแนะนำให้ซื้อประดับเพราะประดับหายากกว่าจะได้เนี่ยหายาก ผมให้มาแลกเอาในนี้ดีกว่า แลกเศษแล้วไปผสมเอานะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าเหรียญตัวเมื่อกี้เอาไปทำอะไร เนี่ยครับเพื่อน ตำรานักรบ มันเอามาเปิดตำรานักรบเนี่ยเพื่อน มันใช้100 เหรียญเพื่อนในการเปิดเนี่ย ผมไม่มีแล้ว ผมก็เปิดไม่ได้ ถามว่าตำรานักรบเนี่ยดีไหมโอ้โหเพิ่มพลังเยอะมากเดี๋ยวถ้ามีคลิปรีวิวแยกเดี๋ยวผมจะจัดให้แบบเต็มเหนียวเลยตำรานักรบเนี่ยคือแบบยังไงก็ต้องมีทำให้พลังพุ่งกระฉูดมาก โอเคครับ trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการไต่หอคอยก็จบไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่ถามไว้ในคลิป YouTube นะครับผมว่า พี่ตำลึงหาได้จากไหนได้มั่งแล้วก็ไอตัวตั๋วลุ้นขุนพลเนี่ยครับตั๋วเทพเนี่ยมันได้จากไหนได้มั่งนะครับผมต้องบอกเลยนะครับมันหาได้จาก 3 ส่วนใหญ่ๆส่วนแรกคือการเติมเงินตำลึงเนี่ยกับตัวตั๋วเนี่ยคุณเติมตังยังไงก็ได้มันจะมีแพ็คเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมันจะมีแพ็คเนี่ยเติมเงินเนี่ยสามารถเติมซื้อได้เลยเนี่ยครับผม เนี่ยได้ตำลึงมันก็จะเห็นบอกได้อะไรนู่นนี่นั่นเนี่ย แพ็ครายวันแพ็ครายสัปดาห์เนี่ยมันจะมีบอกอยู่แล้วว่าได้อะไรมั่งครับเนี่ยมีหมดเลยครับผม ตั๋วนู่นนี่นั่นมีขึ้นดูหมดผมในส่วนถัดมานะครับผม ก็คือกิจกรรมของทางเซิร์ฟเนี่ย มันจะมีตำลึงเนี่ยมันก็จะมี up level แล้วได้อย่างเงี้ยครับผมก็ต้อง up level ก็มีกิจกรรมส่วนอื่นอีกเยอะเลยนะครับผม
ได้แล้ว
เนี่ยสามารถรับได้เลย
ของ
กิจกรรมส่วนที่3เนี่ยก็คือเนี่ยผ่านด่านเนื้อเรื่อง มันได้ทั้ง การ์ดที่เอาไว้ลุ้นตัวละครแล้วก็ได้ทองได้ตำลึงทองอยู่แล้ว ก็อย่างที่ผมบอกว่า เกมเนี้ยสำคัญที่ผ่านด่านคุณต้องผ่านด่านให้ได้เยอะๆผ่านด่านเยอะๆเนี่ยมันดียังไงมันดีทั้งได้ทองได้การ์ดไปสุ่มตัวละครไปอัพดาวตัวละครตัวหลักก็คือต้องใช้แบบของเยอะมากผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยรีบผ่านด่าน
ไอเทม
แล้วยังมีอีกที่หนึ่งนะครับผมก็คือ quest รายวัน quest รายวันเนี่ยสามารถทำได้รวมทั้งเนี่ยกล่องสุดท้ายได้ตำลึงเยอะได้ค่าแต้ม
สาม
VIP ได้ค่าแต้มกิจกรรมแล้วก็ได้ตั๋วเทพเอาไปเปิดกาชาได้อีก โอเคนะครับผมในส่วนที่เพื่อนๆถามมาว่าตำลึงหาจากไหนการ์ดเทพในการสุ่มตัวละครพี่หาจากไหนได้มั่งผมก็แนะนำให้เพื่อนๆรับชมไปหมดแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ถ้าท่านใดอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยเพราะว่าถ้าวันไหนที่มันผ่านกฎ YouTube ได้ 1,000 sub เนี่ยผมจะมาทำการ live stream คุยกับเพื่อนๆผมอยากคุยกับเพื่อนๆมากเลยตอนนี้เหงามาก ก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามกันหน่อยช่วยกดไลค์กันหน่อยนะครับผมถ้าคลิปมันเป็นประโยชน์ก็ ให้กำลังใจกันด้วยจะได้ทำคลิปต่อไปได้นานๆจะได้แนะนำเกมอื่นไม่ใช่เฉพาะเกมนี้เดี๋ยวผมมีเกมมาแนะนำอีกเยอะเลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นบีดเกมบีดนะครับผมเดี๋ยวมีแน่นอนเราจะมาแนะนำหรือเกมเก่าๆที่มีใครแนะนำมาให้เล่นผมก็จะเล่นนะครับผมจะได้มาคุยกันนะครับวันนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ